ได้10 ล้านก็บ่ให้เพิ่ม
เออ สวัสดีค่ะ มาแล้ว แม่ลำเภาตะลุวันพาเพลินมาแล้วพี่น้อง มาอีก
ไปเนี่ยครับ
มาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
แมวล่า
อาฮะ โอ้ย แมวแม่นแมวล่าหรือว่าเปียกล่าก็ได้นี่ <laughs> อาหารสิงโตมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย จัดอีกแล้ว จัดอีกแล้ว พี่เล็กมาเลี้ยงส่งก่อนออกบ้าน โอ้ ออกจาก
กทม
กทม ไปสู่ <laughs> ออกไปสู่บ้านนอกเฮา
เอาบ่เลือกตั้งบ่จันหวัง
พี่เล็กไกลปานใดก็นำมาให้น้องให้นุ่ง ให้ทีมงานเฮาได้กิน
ครับที่ว่าเลือกตั้ง
ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณพี่เล็กหลายๆ มื้อนี้
ขนาดเรา
เอา
ขายเนาะ ที่ไปเล่นดังปึ้งปัง
มือซอยเฮา
ต่อต้านรัฐบาล
มือซอยเฮา อาจารย์บูด
ฮะ
เหมือนเดิม
สวัสดีครับ
เอา <laughs> เอา โอ้ ว่าสุขคุณผู้แผนกนี่น้ำ
มา มา
เฮ้ย ผมจะอาบน้ำได้ครับ
โอเค
โอ้
โอ้ อันนั้น โอ้ อันพ่อสุกตักมาให้เนี่ย มาให้จานเปียกอาบเนี่ย
โอ้ มันคือ
โอ้ยน่ะ
มันคือเว้าดีแต่ว่า
ครับ อยู่ในถังเลยเนี่ย
แมวล่า แมวล่า
เอ้ย มันแมวล่าแล้วนี่ มันหยังล่าบุนี่ มาลุกขึ้นมา มาอาบน้ำ พ่อสุกตักมาให้แล้วน้ำน่ะ
ที่ว่าบักหัวงอกล่า
<laughs> ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้บักหัวงอกไปยังตายไป <laughs> อย่าไปนอนอยู่หั่น <laughs> ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา เพิ่มพลังเฮาจะ เพิ่มพลัง เพิ่มพลังจังไปนอนต่อ เพิ่มพลังจังไปนอนต่อ เอ้า แล้วทีมงานอาจารย์ใจเด้บัดนี้ทางใด หมู่ไปนอนไส
เรานำหาหมู่หรอกเว้ย
โอ้ อาจารย์ทินอยู่ไส
บอกแล้วครับ อย่านำหาวะ เพียงตอนนั้นผมเป็นทำแบบ
โอเค มาเด้อ ทีมงานเฮาอยู่ใกล้ๆ รอนี่ล่ะ พี่น้องนำกันเบิดทุกผู้ทุกคนมากินนำกัน ไป เออ การชัย อันประธานซอยกินเจียง ประธานซอยกินเจียง ทุกผู้ทุกคน แม่ดูกได้สั่นนั่นพ่อบัง นอนอยู่หลานบ่
นั่งเล่นก็ได้นะครับ นั่งเล่นก็ได้ครับ
เออ
เล่าแต่ฟักสม
โอ้
ไปส้มเดียว
แม่ดูก เมียหลาย แม่ดูกมื้อนี้ เมียมื้อวานนี่ เพิ่นนึ่งข้าวไป เพิ่นนึ่งข้าวไป โอเค ไปเอิ้นทีมงานเฮามา กินหน่อย
เอาใส่ถุงพลาสติกมา
กินหน่อยคนบ่ได้เด้ กินหน่อยคนบ่ได้
หม่องไอ้หม้อเล่ากำแหงอันนี้แม่เลยสารคามไปทางเลยเท่านี้แม่ ดีใจผมกิ๊กกิ๊กผู้ใดว่าหั่น เอาโพนะ ไปทางไหนอ้ายพะนะ เอา
โอ้ โอ้ จะเป็นดีซะเด้อ จะเป็นดีซะเด้อ ขอบคุณเด้ออ้ายเด้อ ขอบคุณ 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 ขอบคุณหลายๆ พี่น้องเฮา โอ้ ตาย ตาย จะมันดีให้ซะ ขอบคุณหลายๆ
มื้อนี้ของแท้
มีของต้อนของฝากคัก
มื้ออยู่อ้อมน้อยมันก็ดีดอก แต่มันเป็นอันอยากออกกัน
บางอย่างเนี่ยพวกผมกินต้มหมูสิงเมาหั่น
เอามาแล้ว อาจารย์ทินก็มาแล้วพี่น้อง อาจารย์ทินก็มาแล้ว มาร่วมด้วยช่วยกัน เพราะหวังตอนนี้อ่อนซ้อนหลาย เอ้ย <laughs> อ่อนซ้อนอาหารทิ้งตัว <laughs> ยืนงึด ยืนงึด ยืนงอแล้ว เอาแล้ว เสาเข็มทั้งนั้นก็ตึง ตึงละ
แตกเนาะ แตก แตกปีกขางไหมครับ
เอาม่วนซื่นโฮแซวพี่น้อง พูดนะ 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 เนี่ย เออ เอาแล้ว เอาแล้วพี่น้อง โอ้ย เอาแล้ว
เรียกเป้าครับ
เอ้ย เดี๋ยวนั่นเอาเตาแก๊สมาก่อนยังลวก เอาแล้วพี่น้องเฮา เอาแล้ว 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 มา มาแล้ว มาพ่อพญา มา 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 โอเค โอเค ร่วมด้วยช่วยกัน ร่วมด้วยช่วยกัน โอเค โอเค
บอกแล้วครับ ยังบ่
เออ จักเสียงหยังเป็นเสียงหยังเด้อเว้ย เออ จักเสียงหยังเป็นเสียงหยังล่ะเว้ยล่ะตอนนี้ เอาเข้ามากินนำกัน เข้ามากินนำกันพี่น้องเฮา เข้ามากินนำกัน เอาจักเสียงหยังเป็นเสียงหยังก็ยังว่า อุ้ย อ่อนซ้อนหลาย
ว่ามันดังขึ้นจากข้าง
โอ้ย ขอบคุณพัฒนาการจะมันขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณพี่เล็กหลายๆ มากมายก่ายกองเลย มาพ่อมา อาจารย์พ่อมา มา มา เข้ามากินนำกัน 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 อู้ อูเปียมาแล้วบัดนี้พี่น้อง พ่อสุกแล้วไปเอาอูเปียมาแล้ว พ่อสุกแล้วไปเอาอูเปียมาแล้ว อู้ เห็นทีมงานเขากินได้ พี่เล็กเราก็มีความสุขพี่น้อง
ครับ
ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้องเอ้ย บ่มีแต่เนื้อเด้พี่น้อง แต่ว่าไก่พุ้นนะ ไก่เป็นโตเลยแหม พุ้นนะ ซื้อมาให้อำมาตย์การใช้ว่าซั่น ทีมงานหัวหน้าซอยกินเกลี้ยง เพิ่นบ่ค่อยกินดิบ อันนี้หมากไม้หมากไหล โอ้ย จะมันหลายจ้ะ นี่พี่น้อง อดซ้อนให้ อดซ้อน อดซ้อนความหมากความแพง หยุมเอาเด้อพ่อเด้อ เด้อ หยุมเอา หยุมเอา เอาไปสู่กันกิน มันบ่แม่นน้อยๆ มันกินบ่เบิด แม่ดูกลาวสิคร้านรับผิดชอบ คันกินบ่เบิดน่ะแม่ดูกยากเด้เนี่ย หยุมไปหลายๆ มันอิ่มกัน มันหลายอยู่พุ้นน่ะ ซอยออกมันเบิด ซอยออกมันเบิด พุ้นน่ะ มันหลายอยู่ มันหลายอยู่ โอ้ เอาไป เอาไป เอาไปสู่กันกิน ทีมงานเฮามาทันเบิดอยู่ ต่างคนต่างอยากนอนพี่น้อง พวกเอากันไวๆ พี่น้อง คุณมา มา อย่าว่าอยู่ไปยืนอยู่ไกลปานนั้น ทีมงานเนาะ <laughs> มา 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 รสชาติกันเข้าไป เพิ่มรสชาติ เอา คือตายายออก
เอาหลายคำเนาะ
<laughs> โอ้ยตาย โอ้ยตาย กินข้าววังอีเวียมันนั่น มันว่าอยู่ท้องข่อยว่าได้ย่อยปะนะ เอ้ย เอาเลิกเด้อ กินเด้อเลิก ยามใดกินยามนั้นเนาะ ทีมงานซอยกินเกลี้ยง เอา เอา โอ้ย อ่อนซ้อน อ่อนซ้อนหลาย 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 ทีมงานเฮาได้กินนำกัน นี่เนาะ เพิ่นน่ะเพิ่นไปควักเอากัน <laughs> ไปควักเอากัน <laughs> นี่แม่นอนก็บ่ได้ <laughs> มา ป๋าฮอด มา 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 กินซะก่อนจั่งไป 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 เอากระฟื้น
ที่ว่าราคาบ่
จุ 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 จุ
ซื้อน้ำแข็งมากินนะ สองตาหนูบิ๊ก บิ๊กว่าเป็นอะ
อ้าว ทีมงานอีพ่อโชเฟอร์ กับทีมงานเฮากำลังกินคือกันพี่น้อง โอ้ ม่วนซื่น ยายเด้ โอ้ย ยายไปกินข้าวอยู่ผู้เดียวพุ้นบาดนี้ คุณแม่ลำไย แปดหลอดว่าซั่น <laughs> ตั้งใจยายแม่ลำไยแปดหลอด พุ้นไปนั่งกินอยู่ผู้เดียว มา มาอยู่พุ้น แม่เอ้ย แนวอยากได้กินหลายหลาย หมากไม้หมากไหลก็มี นอนมั่งหยังอยู่รถนั่น บ่มีผู้ใดเอาดอก ไปมา
อย่ารถหาย
โอ้ย หมากไม้หมากไหลก็หลาย เอา อู้ กำลังกินแม่ แม่กำลังกิน อาหารสิงโต <laughs> ได้อาหารสิงโตอีกแล้ว <laughs> เพิ่มพลัง เพิ่มพลัง ทั้งนี้ค่ะ กินห่างกุ้ย แต่คือบ่ลุกขึ้นมากินข้าวนำหมู่ <laughs> คลิปนี้พาพี่น้องเฮากินข้าวกับอาหารสิงโต ขอบคุณพี่เล็ก ขอบคุณพี่เล็ก โอ้ เอา ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณหลายๆ มื้อแลงมาบ่
มื้อแลงเบิ่งลูกน้องก่อน เขาจะ
โอเค มา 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 ค่ะ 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 ขอบคุณ ขอบคุณความฮักความแพง ขอบคุณความฮักความแพงพี่น้อง
เกิน 5 โมง
เอาล่ะ เอ้ย มากินข้าวนำกัน มากินข้าวนำกัน เอาคลิปนี้ ขอบคุณพี่เล็ก ขอบคุณอ้ายชายผู้เราซื้อของฝากของต้อนมาให้ เอา อันอ้ายชื่อว่าจังใดก่อน ลืมข้าว ลืมถาม
ชื่อหนุ่ยครับ
ชื่อหนุ่ย เอ้า คนชื่อหนุ่ยคือหลายแท้ อยู่นี่ก็สองหนุ่ย สามหนุ่ย
ชื่อหนุ่ยครับ
ไอ้หนุ่ย ไอ้หนุ่ยคนเมืองเลย โอ้ เอาเอ็มร้อยมาฝากอาจารย์ต่ายกับอาจารย์สมหวัง ขอบคุณหลายๆ เด้ออ้ายเด้อ อยู่ดีมีแฮง ความฮักความแพงอีก ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ อ่ะ คลิปนี้พาพี่น้องเฮา
อยู่ใกล้ห้องกันไง แต่ใครไม่ยึดตะโดนแล้วมื้อนี้บ่มาเดียว มันจะเล่นไก่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจแม่ลำเภากับอาจารย์ต่าย คลิปต่อๆ ไปนะพี่น้องเด้อ เอา คลิปนี้ให้อาจารย์นงตรีกับทีมงานเฮากินข้าว แล้วก็สิได้พักผ่อน แล้วก็มาม่วนนำกันมื้อแลง ที่กิ่งแก้วซอย 13 พี่น้อง มาม่วนนำกันกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ประจำสามเที่ยว